สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะ สบายดีตอนเช้าๆ พี่น้องเอ้ย กับบรรยากาศแบบสดชื่นแฮงเนาะ อยู่ท่งไฮ่ท่งนา มื้อนี้พรก็ออกมานา แล้วก็ออกมาสวนพี่น้อง มื้อนี้ก็ออกมาเลี้ยงงัว แล้วก็มาอัปเดตเบิ่งข้าวนาหยอดเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิถ่ายเบิ่งข้าวนาหยอดให้พี่น้องเด้อ เบิ่งนำกันเนาะ เป็นตาอยู่บ่หรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย มือใหม่เนาะ <laughs> มือใหม่มาหว่านข้าวสองคน ไปพี่น้องเอ้ย ตอนนี้พรก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งข้าวนาหยอดซะก่อนเนาะ มาสู่บรรยากาศยามเช้า อากาศดีดีเนาะ มีลมพัดเย็นจ้อยๆ แล้วก็มีฝนนำเนาะ ฝนตกเป็นพลอยๆ พู้นแหละพี่น้องเอ้ย บ่อนหว่านข้าวก็ได้ ไป เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนำกันเนาะ ปีนี้เนาะ ไฮ่นี้ก็ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นพี่น้องเอ้ย ไถแล้วก็คาดเนาะ แล้วก็หว่าน ปีนี้สิมีทั้งข้าวหว่านแล้วก็ข้าวหยอดพี่น้อง เฮ็ดนาหยอดแล้วก็นาหว่านเนาะ ก็สิดำนำเป็นเล็กๆ น้อยๆ เนาะ ก็สิบ่ได้ดำหลายปานใด เพราะว่าอิงใส่เฮาก็บ่มีคนหลายแน่เนาะ โอเคเนาะ ไฮ่นี่ก็ถือว่ายาวเหยียดอยู่พี่น้องเอ้ย ไป เดี๋ยวไปต่อไปเบิ่งไฮ่อื่นอีกเนาะ มื้อนี้ก็สิขออนุญาตถ่ายเป็นช็อตๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ลืมไม้กันสั่นเนาะ ก็สิเป็นสีสั่นๆ แน่ ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ มื้อนี้ก็ถือว่าอากาศเป็นใจพี่น้องเอ้ย ออกมานาคนเดียวเนาะ สาวลำพรก็มาเลี้ยงงัวแด่ แล้วก็มาเฝ้าข้าวหยอดนำเนาะ ย้านนกหนูปูปีกกินพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ทางบ่าวรันเพิ่นก็บ่อยู่เนาะ เพิ่นก็ไปเวียกได้ 2-3 วันแล้ว ยังบ่ทันได้กลับเนาะ เฮาก็มานาคนเดียว มาเฝ้านาหยอดนาหว่านพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ท้องฟ้าก็เป็นสีครึ้มๆ เด้อพี่น้อง คือฝนสิตกแฮงเนาะ แต่ก็ตอนนี้ก็มีฝอยฝนหน้อยหนึ่ง ใกล้สิตกแล้วแหละเบิ่งทรงนี่นะ ช่วงนี้ก็สิใกล้ชิดกับธรรมชาติแฮงเด้อพี่น้อง มาแต่ไฮ่แต่นาแต่ฮั้วแต่สวนเนาะ เพราะว่าบ่มีคนพี่น้องเอ้ย บ่มีคนมาเฝ้าเนาะ พรก็เลยจำเป็นเนาะ จำเป็นมาเฝ้า มาเบิ่ง คันว่าบ่เบิ่งก็บ่ได้ ย้านนกหนูปูปีกกินหมด ย้านงัวควายพาเนาะ ย้านงัวควายกินข้าวกินน้ำ ก็เลยว่าต้องได้มาเฝ้า แต่ละมื้อก็มาไฮ่มาสวนนี่แหละพี่น้องเอ้ย คันว่าพี่น้องท่านใดคิดฮอดคิดถึงก็เข้ามาเบิ่งแหน่เด้อเนาะ เข้ามาให้กำลังใจกันแด่เนาะ คือว่าหั้นแหละเนาะพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูการผลิตเนาะ ผลิตข้าวนาปี ช่วงนี้ก็หลายๆ ท่านก็คือสิออกท่งไฮ่ท่งนาเนาะ ประชาชนบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย อาชีพบ้านสาวลำพรเนาะ เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน บางคนก็เฮ็ดสวนมันเนาะ สวนมัน สวนอ้อย แต่ถ้าประชาชนเพิ่นก็จะเฮ็ดสวนมันหลายกว่าเนาะ ทางเฮือนสาวลำพรก็เฮ็ดคือกันเนาะ ปีนี้ก็เฮ็ดสวน ทางอ้ายเพิ่นก็ไปเฮ็ดสวนเนาะ ไปเฮ็ดสวนมัน ก็เลยว่าบ่มีคนมาเฮ็ดนา แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูเห็ดออกเด้อพี่น้องเนาะ อยู่บ่อนใดคันว่าเห็ดออกหลายก็บอกแหน่เด้อพี่น้องเนาะ พอสิได้ไปหา ช่วงนี้ก็เห็ดออกหลาย เห็ดเผาะเนาะช่วงนี้ เบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นไฮ่ที่สองเนาะ ไฮ่ที่สองนี่ก็สิเป็นข้าวนาหว่านพี่น้อง เพราะว่าเฮาหยอดบ่ได้เนาะ ลดลงบ่ได้ ลดหยอดลงบ่ได้เนาะ ก็เลยว่าต้องได้หว่านเอา แล้วก็อีกไฮ่ที่สามโซนฟากนั่นน่ะจะเป็นข้าวหยอดคือกันเนาะ ข้าวหว่านคือกันเนาะ แต่ละไฮ่นี่ก็บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย ยาวเหยียดเลยเนาะ แต่ว่าโซนฟากนี่ก็คือเป็นของนาลุงเนาะ นาของอ้ายว่าซั่นซะ แต่สาวลำพรกับบ่าวรันก็จะเอิ้นเพิ่นลุงเนาะ เป็นนาของอ้าย ก็จะหลายแด่ หลายไฮ่อยู่เนาะ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งข้าวนาหว่านของบ่าวรันแล้วก็สาวลำพรนำกันพี่น้องเอ้ย <laughs> ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ โอ้ ก็ถือว่าออกหลายอยู่เด้พี่น้อง ออกหลายอยู่เนาะ แต่ก็สิมีบ่อนห่างแล้วก็บ่อนถี่ปะปนกันไปเนาะ เพราะว่าเฮาก็หว่านมื้อนั้น เขาเอิ้นว่าหว่านจอมเนาะ หว่านมีน้ำ ก็เลยว่าบ่เห็นเม็ดข้าวปานใดพี่น้องเอ้ย แต่ก็โอเคอยู่เนาะ อย่างน้อยเพิ่นก็ยังเกิดให้น่ะ โอ้ย ก็ถือว่ายาวหลายเติบแล้วพี่น้อง บ่ได้มานามื้อเดียวเนาะ มาก็ตื่นตาเลย พู้นแหละพี่น้องเอ้ย ยาวเหยียดขึ้นเทิงพู้นแหละเนาะ ยาวเหยียดขึ้นทางเทิงเลย สุดยาวเหยียดเลยเนาะ ไฮ่บ่กว้างปานใด แต่ว่าจะเป็นไฮ่ที่ว่ายาวเนาะ กะสิงงๆ แหน่หน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย โธ่ คักอีหลีพี่น้อง มาเบิ่งผลงานของตัวเองนี่กะถือว่าโอเคอยู่เนาะ <laughs> จั่งใดพี่น้องซอยคอมเมนต์มาแหน่เด้อเนาะ โอเคอยู่บ่เนาะ งามอยู่บ่หรือว่าจั่งใด มือใหม่ มือใหม่พี่น้องเอ้ย ไป เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเลาะสุดไฮ่นาก่อนเนาะ ว่ามันสิเสมอกันอยู่บ่ ออกเสมอกันอยู่บ่ หรือว่าบ่อนออกบ่อนบ่ออก โอ้ย มาแต่เช้าพี่น้องเอ้ย ก็ยังบ่ทันโตงัวเนาะ โตงัวมาเหยียบมาผ่านาข่อยเบิดแล้ว อันนี้ฮะ มาผ่าก่อนเลยพี่น้องเอ้ย มาผ่าข้าวหว่านข่อยเบิดแล้วเนาะ สังเกตอันบ่อนที่ว่าเป็นหนองเนาะ บ่อนที่ว่ามีน้ำอะพี่น้องเอ้ย บ่อนที่ว่ามันหลุบหั้นนะ มันบ่สามารถเป่งน้ำได้ แล้วมันข้าวบ่ค่อยอยากออกปานใดเนาะ โอ้ ย่านข้าวเน่าบ่หรือจั่งใดเนาะ สิได้ดำใส่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย เหลียวไปบ่เห็นเนาะ โอ้ย บ่มีพี่น้องเอ้ย บ่มีฮอดอันข้าวเกิดเนาะ แสดงว่าบ่อนที่ว่าเฮาเป่งน้ำบ่ตกนี่ เฮาเฮ็ดนาหว่านบ่ได้พี่น้องเอ้ย ยินผู้ใหญ่เพิ่นว่าคันว่าอันต้องการเฮ็ดนาหว่านนาหยอดแล้วคือต้องเป่งน้ำตกเนาะ อันนี้นาเฮามันบ่เพียงกันปานใด คันว่ามีเงินให้เพิ่นดุดให้ ให้นามันเพียงกันนี่คือสิโอเคอยู่เนาะ ทรงสิหยอดหว่านแบบสบาย ตอนนี้ฝนตกเด้อพี่น้อง ฝนพลอยกำลังลงมาเนาะ สาวลำพรกะหางัวกะบ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ <laughs> คือสิแม่นขึ้นไปเทิงเถียงเบิดแล้วเนาะ ฝนตกแล้วโตงัวจะบ่อยู่ โอเคพี่น้องเอ้ย พู้นแหละ พรกะสิพาพี่น้องย่างไปสุดสวนพู้นแหละเนาะ โอเคเนาะ ตอนนี้ก็ย่างมาฮอดสุดคันฟากเบื้องเทิงแล้วพี่น้อง ก็สังเกตบ่อนที่ว่ามีน้ำขังอยู่ ข้าวจะบ่ออกเนาะ บ่มีข้าวออกเลย แต่กะบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย เอาแล้วเอาไว้เฮาดำใส่ตามหลังก็ได้เนาะ พู้นแหละพี่น้องเอ้ย ยาวเหยียดสุดลุ่มพู้นแหละเนาะ ไป เดี๋ยวบัดนี้ขึ้นไปเบิ่งสวนสะก่อนพี่น้อง ขึ้นมาสวนก็มาเบิ่งสวนมันสะก่อนเนาะ โอ้ย มันก็บ่งามปานใดพี่น้องเอ้ย กะยังดีแต่ว่าเพิ่นเป็นกกเป็นกอให้เนาะ คันเป็นหัวให้ก็ยังไคพี่น้อง ก็บ่งามปานใด แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ ผู้ น้ำตอนนี้กะถือว่าได้หลายเด้พี่น้องเอ้ย ฝนตกแฮงประมาณสามเทื่อเนาะ สามสี่เทื่อนี่แหละ ก็ถือว่ามีน้ำขังแน่แล้วหนองสระเนาะ เป็นหนองที่ว่าจกปีทำอิดเนาะ จกใหม่ กะได้ส่ำนี้กะถือว่าโอเคพี่น้อง มาเบิ่งแถวนี้ก็งามอยู่เด้แหละเนาะ ต้นหมากแตงเนาะ ต้นหมากแตงก็ใหญ่เติบแล้วพี่น้องเอ้ย ลามเครือแล้วเนาะ ใกล้สิได้กินหมากแล้ว ส่วนนี้ก็เป็นกอไม้ไผ่ กอไม้สังไพรเนาะ หาก็เริ่มปลูกปีนี้พี่น้องเอ้ย ก็เห็นหน่อแหนงเพิ่นเกิดมาแล้วเนาะ โอ้ย ดีใจพี่น้อง ก็ถือว่าได้หลายกอเติบ ปลูกอยู่แคมเนาะ อันนี้เฮาจะปลูกแคมຮົ้ว แต่ว่ามาฟากเบื้องนี่บ่ยังจักต้นเลยพี่น้อง สวนมันตายหมดเลยเนาะ เพราะว่าปลูกตอนที่ช่วงมันแดดๆ ฝนบ่ตก เพิ่นก็คือสิบ่ทนทานแล้วแหละเนาะ แดดกะด้อ มา ขึ้นมาโซนเบื้องนี้อีกพี่น้องเอ้ย ว่าสิว้าวส่ำใดเนาะ <laughs> สวนมัน อู้ ฝั่งนี้งามอยู่เด้อพี่น้อง หากะปลูกเนาะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ว้าวเนาะ มาเห็นน้ำขังแบบนี้กะ โอ้ย ดีใจนะพี่น้องเอ้ย ฝนหากะตกสองสามเทื่อกะ ตกแฮงสองสามครั้งกะถือว่าได้ส่ำนี้เนาะ กะโอเคอยู่พี่น้อง โอเคอยู่เนาะ อยู่ในสวนนี่ก็ถือว่าปลูกหลายอย่างอยู่เด้พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นต้นถั่วเนาะ เป็นต้นถั่วดิน มา ตอนนี้เฮาก็เข้ามาโซนนี้อีกสักก่อนพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ปลูกมันต้นยายไปเลยเนาะ สุดคันเลย เครื่องปลูกของฝังเฮาก็คือสิบ่ไหวนำต้นหญ้าเนาะพี่น้อง อันนี้คือต้นหญ้าเนาะ อันเขียวๆ ที่เฮาเห็นนี่คือต้นหญ้าเบิดเลยเนาะ มื้อนี้พรกะสิมาลกหญ้านำพี่น้องเอ้ย ตั้งใจมาลกหญ้านำเนาะ โอ้ยพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย ตกแฮงคักบาดนี้ จั่งใดเนาะบาดนี้ โอเคเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาลี้ฝนอยู่ฮ่มไม้ก่อน ฝนตกพลอยๆ เนาะ ฝนตกเป็นพลอยๆ หัวสิไคเนาะ แล้วก็มีหมากแตงนำเด้อพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นหมากแตงนำ ต้นหมากแตงเนาะ หากะเกิด มีหลายต้นอยู่พี่น้องเอ้ย สุดแถวคัน มาเบิ่งข้างในพี่น้อง เข้าโซนกลางเนาะ โซนนี้จะปลูกต้นหมากถั่วเนาะ ต้นผักถั่ว นี่เนาะ หน้าตาหน่อแหนงของเพิ่นก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็จะมีขุมสองต้นสามต้นเนาะ สับปนกันไป บางอันก็ออกดีเนาะ บางอันก็บ่ค่อยออกปานใด พรก็ถือว่าใส่หลายในอยู่ ใส่ขุมหนึ่งสี่ห้าในเนาะ หาก็ได้เข้ามาเบิ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ ก็ถือว่าออกหลายพอสมควรอยู่เนาะ ออกหลายอยู่เด้อนี่ ตัวนี้แฮงงามพี่น้องเนาะ ปลูกบ่ได้ใส่สารเคมีใดๆ ทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย ปลูกกับธรรมชาติเลยเนาะ เอาไว้ให้บ่าวรันมาแหละ เดี๋ยวให้เพิ่นเอาฝุ่นคอกมาใส่พี่น้องเอ้ย เอาฝุ่นคอกมาใส่ งามงามงามเนาะ ถือว่าหลายต้นอยู่ อันนี้ก็จะเป็นหมากถั่วเครือเนาะ หมากถั่วเครือ เป็นหมากถั่วฝักยาว เบิ่งเครื่องปลูกของฝังแล้วก็เพลินเลยพี่น้องเอ้ย ทางพุ้นฝนมาแล้วเนาะ ป้า พี่น้องบ่ไหวแล้ว ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว พี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ฝนกำลังตกมาแฮงพี่น้อง ฝนกำลังมาเนาะ จั่งใดกะสิได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย จั่งใดกะขอบบุญขอบคุณเนาะ พ่อแม่พี่น้องที่ว่าเข้ามาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้อง แต่ต้นจนจบ คันว่ามีโฆษณากะเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้กะบ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี